พี่โหลอันนี้เพิ่งอบขนมปังเกลือมาเลยจ้ะ จะมากินแบบอบดูนะจ๊ะ เพราะว่าเมื่อวานกินแบบว่าไม่ได้ทำอะไรเลยตอนดึกแล้วด้วยอะไรเงี้ย
ที่มาของครับครับ ก็เหมือนกับว่า ทำส่งมา
อร่อย
แนะนำของพี่อาร์ตลงไป ว่า
ตอนไม่อบก็อร่อย
สนใจไหมที่จะต้องดู
ตอนอบก็อร่อย งงไหม
พูดคุยกับผู้จัดการของทางเราที่รู้ที่ไม่พูดถึงเรื่องของ
แต่อบยังไงก็อร่อยกว่า
แล้วเราทำได้
มันมีความแบบ
ไม่ได้มาเดียวแต่ก็
เยิ้มๆเนยๆนิดนึงแล้วมันทำได้ความหอมเพิ่ม ไม่ได้เค็มนะคะบางทีอาจจะแบบขนมปังเกลืออะไรเงี้ยเค็มไหมไม่ได้เค็มค่ะ
มันไม่ไม่ประจำเป็นไม่ครับ
มันๆหอมๆนัว
แต่ว่าเป็นผลงานที่ที่ได้ทุกท่านนั้นเรา
ๆไม่เค็ม
อาการเนาะเป็นโตแล้วกันที่บอกว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับดิสโก้ แล้วเรา
อาจจะมีแบบว่า
อยู่ได้อยู่แล้ว
ความละมุนมัน ละมุนละมุนนิดนึงอะแต่มันไม่ใช่คือความเค็มอะ
ไป ที่ไม่เข้าใจอะไรของเรามีมี strategy มี
มันคือความอร่อย
ในการวางแผน
อร่อยอะ
เราชื่นชมอย่าง
คนชอบกินแป้งๆขนมปังอะไรอย่างเงี้ยมากอะ
ที่การที่มีผู้จัดการพวกนี้เรามีผมด้วยแล้วก็
กินสองชิ้น
มีทุกสิ่งทุกอย่างที่
เดี๋ยวจะต้องไปกินอีกร้านหนึ่ง
ในการเติบโตของการทำ
ว่าไหนอร่อยกันแบบนี้คืออร่อยเลยอะ
นะครับ
ขนมปังแบบ
อะไรอย่างเงี้ยแบบนี้มัน
ขนมปังเปล่าๆอะแต่มันมีความอร่อยในตัวมันเอง
ไม่มีคนไม่มีคนกันเราก็มี
อันนี้เป็นของร้าน
เป็นเดียวกันขึ้นมาต่อ
อ่าเมื่อวานบอกจำไม่ได้
ที่เราไปอย่างนอกกันนอกมาหลาย
อันนี้เป็นของร้าน ฟูดเบก้าและอีกร้านหนึ่งอะที่ว่าอยู่สุขุมวิทร้อยห้าเดี๋ยวต้องมีโอกาสไปกิน
มีบางช่วงที่เรามีการสอนกันทุกวันนี้
อันนี้เอาไปอบ
จะเราแข่งอยู่
แล้วร้อนมาคือ
ผมมาไปแล้ว
เอาข้างบนก่อนนิดนึงจริงๆชอบกรอบเยอะแต่ไม่อยากให้มันแบบเพี้ยนไปจากสิ่งที่เขาควรจะเป็นอะไรเงี้ย อืมอร่อย เนี่ยคนกินอะไรเงี้ย ได้เยอะ
แต่ว่ามัน
ชอบ
มันทำให้เราได้ได้มีความรู้สึกว่า
เดี๋ยวมีโอกาสไปกินอย่างอื่นของสองร้านนี้ด้วยค่ะเพราะว่ามันมีเด็ดๆอีกมากินให้ดูกับแบบอบ
ใน
อร่อยขนมปังเกลือใครมีโอกาสลองลอง
ที่ท่านมากนะคือว่าในยุคสมัยของ
อร่อยดี
ผู้บัญชีของเรา
ไปก่อนละบ๊ายบายจุ๊บ